ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับผมวันนี้อยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับพามาที่ตลาดไทนะครับวันนี้ นะครับต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่คึกคักมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้อัปเดตราคาให้นะครับวันนี้ที่ตลาดไทต้องบอกว่าคึกคักมากๆครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปอัปเดตนะครับพร้อมแล้วเข้าไปเลยกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างหลังก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ข้างหลังคึกคักมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีการคัดกัน เดี๋ยวจะลองดูให้นะครับมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับร้านนี้ลูกค้าเยอะมาก โอ้ร้านนี้ลูกค้าเยอะนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ตัวนี้อยู่ที่85นะครับ85ยกเข่งนะครับ ไซส์ขนาดใหญ่นะครับ นะครับตรงนี้ แขวนป้ายชัดเจนนะครับอยู่ที่120ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็130นะครับ30ตามไซส์ตามขนาดตามราคานะครับ130นะครับแล้วก็หมอนทอง140นะครับไซส์ประมาณ3-5 โลนะครับ3-5 โลนะครับโอเคนะครับ โหเยอะจริงๆครับวันนี้ ลูกค้าเข้ามาที่นี่เยอะมากๆครับเงียบนะครับ ไม่เงียบเหมือนตลาดสี่มุมเมืองนะครับที่นี่คึกคักมากๆราคาที่แขวนตามป้ายนะครับเพราะว่าที่นี่เขาก็ป้องกันนะครับไม่ให้พูดคุยกันสวัสดีครับ นะครับ ไม่ให้พูดคุยกันมากนะครับก็จะมีราคาให้ชมนะครับตามซอยนี้นะครับที่ผมเคยมาถ่ายให้ก็มีคนเข้ามาเยอะเลยนะครับพอสมควรนะครับเยอะไม่ใช่พอสมควรเยอะมากเลยนะครับ ที่นี่คึกคักอยู่นะครับทุเรียนก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็มีบริการนะครับบริการ เขาเรียกว่าบริการส่งขึ้นรถนะครับเริ่มตั้งแต่50โล80โลถึง100กิโลนะครับราคาส่ง อันนี้ก็ อยู่ที่60กิโลนะครับเข่งนี้อยู่ที่60กิโลนะครับ พี่ครับไซส์นี้ส่งอยู่เท่าไหร่ครับ
120จ้ะ
120นะครับ ไซส์นี้ส่งอยู่ที่120นะครับ50โล60โลก็ส่งครับ แต่ชอบร้านนี้นะครับคนเยอะดีนะครับบรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวนะครับมีการส่งออกมีการจัดนะครับ จัดใส่เข่งไว้สำหรับลูกค้านะครับราคาตามป้ายเลยนะครับ ราคาตามป้ายนะครับมีตั้งแต่120ต่ำสุดอยู่ที่85นะครับ วันนี้นะครับราคาต่ำสุดอยู่ที่85ครับท่านผู้ชมครับ คึกคักคึกคักจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อยากจะเดินพาให้หมดเลยแต่ว่าคนเยอะนะครับก็เลยได้บรรยากาศตามภาพที่เห็นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับส่งตั้งแต่50กิโลกรัมขึ้นไปนะครับส่งตั้งแต่50กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ ส่งตั้งแต่50กิโลกรัมขึ้นไปนะครับราคาตามที่ผมแจ้งไปนะครับเริ่มตั้งแต่85บาทนะครับตามไซส์ตามขนาดนะครับผม บรรยากาศก็พอน่าจะพอประมาณนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูอย่างอื่นให้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้yutthapongต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ